สวัสดีครับ อยู่กับผมอากิจคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือผ่านด่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเกม AFK Arena ด่านที่ ยี่สิบเก้าขีดสามสิบสอง นะครับ โอเค งั้นเราเข้ามาดูเลยนะครับ ว่าใช้ตัวละครอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง ทารินครับ สอง อาเบโด อาเบดาหรืออาเบโดนะครับ สาม ลูเซียสครับ สี่ โลแวน ห้า ไอซ์นะครับ โอเค งั้นเข้าไปชมกันในเกมเลยนะครับว่าผ่านยังไงนะครับ อาเบโด โอเค ปั๊บ อาเบโดกลาง ulti ซับ ปุ้ม โลแวนลงไปคุยกับร่างมะม่วงแล้วตอนนี้ไฮลง ulti จุ้ม ไงต่อ ไงต่อ ลูเซียจะไม่กลางโล่จริงเหรอ ครับ โอ้ ลูเซียสกลางโล่แล้วครับ ตอนนี้ไฮลง ulti อีกรอบนึง ปุ้ม หายไปเกือบค่อนทีม อาเบโดสับ ยังไง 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 เรียบร้อย คุย ปึ้ง เรียบร้อย ไฮลงพลังโดนเรียบร้อยตายคาที่ลงไปคุยกับรากมะม่วงเลยนะจ๊ะ โอเคแล้วครับ อาเบโดนี่คือผมยืมตัวของเพื่อนมานะครับ ก็ต้องเอายืมตัวของเพื่อนมาเพื่อผ่านด่านเนาะ โอเค งั้นไปดูการวางตัวละครเลยนะครับ ด้านหน้าสุดนะครับ จะเป็นด้านหน้าแถวบนนะครับ เป็นทารินนะครับ ส่วนตัวที่สองคืออาเบโดตัวนี้นะครับ คือผมยืมทหารของเพื่อนมาเนาะ ส่วนตัวที่สามนะครับ แถวหลังบนนะครับ เป็นลูเซียนนะครับ ส่วนแถวหลังกลางนะครับ เป็นเด็กแว้นโลแวนของเรานะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ damage หลักของเราอยู่แถวหลังแถวหลังล่างนะครับ ไฮนะครับผมไอซ์นะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม aKizt Channal นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ